สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายราชานนท์ภาวิพรหมาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
ผมเด็กชายกิติพลดอกเอียอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
ผมเด็กชายกฤษณพงษ์ช้างงามอยู่ชั้นประถมศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
พวกผมมาจากโรงเรียน Sunsermwit อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ วันนี้พวกผมจะนำมานำเสนองานเรื่อง โครงงานโปรแกรมเพื่อประยุกต์ใช้งานเรื่อง ระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า G ครับ ขอเชิญกฤษณพงศ์มาพูดเรื่องบทคัดย่อ เป้าหมายและขอบเขตของโครงงานครับ
บทคัดย่อรายงานเรื่องโปรแกรมเพื่อการประยุกต์ใช้งาน เรื่องสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี ทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ศึกษาและพัฒนา สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ สัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี มีการแจ้งเตือน โดยมีการแจ้งเตือนทางไซเรนและไลน์และทางไลน์และทดสอบการทำงานของระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และขยายผลให้สมาชิกชุมนุมโคดดิ้งของโรงเรียน Sunsermwit ได้เรียนรู้ต่อยอดสู่การทำนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา ใช้ใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ผลผลการศึกษาพบว่า สัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี สามารถมีการทดลองการมีการทดลองแจ้งเตือน มีการทดลองแจ้งเตือนจากผู้ทดลองจำนวน สิบ ครั้ง จากแก๊สจากแก๊สจากไฟแช็กและควันไฟจากกำยาน คณะผู้จัดทำคณะผู้จัดทำนำระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี ไปติดตั้งที่โรงครัวของโรงเรียน Sunsermwit เพราะเป็นพื้นที่ที่อันตรายที่สุด เพราะมีเพราะมีถังแก๊สหลายถัง และและจะและตรวจสอบระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี ทุกวัน เพื่อตรวจสอบเพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของประสิทธิภาพการทำงาน ผลปรากฏว่าไม่มีเสียงแจ้งเตือน ไม่มีเสียงแจ้งเตือนและและไม่มีไม่มีข้อความทางไลน์สรุปได้ว่าระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี สามารถติดตั้งใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายเป้าหมายและขอบเขตของโครงงาน โครงงานสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี เป็นโครงงานโปรแกรมเพื่อประยุกต์ใช้งาน ถ้ามีเมื่อมีควันแก๊ส เมื่อมีควันแก๊ส ไม่มีควันไฟและแก๊ส สัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี จะจะส่งเสียงแจ้งเตือนทางไลน์ของโทรศัพท์ของเจ้าของบ้าน และมีการแจ้งเตือนทางไซเรนผู้คนที่อยู่บริเวณข้างอาคาร หรือบ้านเรือนที่ติดตั้งระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้อย่างทันท่วงที เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินไปมาก สัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า G สามารถติดตั้งใช้ได้ทุกอาคารและที่อยู่อาศัย ตามจุดต่างๆที่เสี่ยงต่อการเกิดเหตุเพลิงไฟไหม้ ต่อไป รัชนนท์จะพูดเรื่องรายละเอียดรายละเอียดโปรแกรมที่ที่ได้ใช้จากการที่ได้ใช้ในเชิงเทคนิคครับ
รายละเอียดโปรแกรมที่พัฒนาในเชิงเทคนิค Software Specification Input Output Specification ในส่วนตรวจจับแก๊สว่ามีควันไฟและแก๊ส ถ้าเจอจะส่งข้อความแจ้งเตือนผ่านทางไลน์ Functional Specification ในส่วนของบล็อกคำสั่งใช้คำสั่ง Functional ตั้งชื่อ Line Notify การใช้รหัสโทเค็นใน Line Notify ครับ โครงสร้างของซอฟต์แวร์ เริ่มต้นการทำงาน เซ็นเซอร์ตรวจจับ ควัน แก๊ส มีเทน แอล พี จี ผู้ผมได้ตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าใช่แก๊ส ใช่กลิ่นควันไฟ สัญญาณไซเรนจะดังแจ้งเตือน และส่งข้อความแจ้งเตือนทางไลน์ครับ และถ้ากลิ่นควันไฟและแก๊สยังไม่หมด จะทำงานวนซ้ำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีกลิ่นควันไฟและแก๊สจึงจะจบการทำงานครับ แต่ถ้าไม่ใช่กลิ่นควันไฟและแก๊สจะกลับไปเริ่มต้นการทำงานใหม่ครับ กลุ่มผู้ใช้ระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า G ระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า G สามารถติดตั้งได้ทุกอาคาร บ้านเรือนหรือจุดเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดเหตุไฟไหม้ได้ง่าย จุดเสี่ยงที่ทำให้เกิดเหตุไฟไหม้ในบ้าน หนึ่ง หิ้งพระ สอง ปลั๊กพ่วง สาม ห้องครัว สี่ ห้องเก็บของ ต่อไปจะเป็นกิติพล มาพูดในส่วนของผลการทดสอบระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า G ครับ
ต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องผลของการทดสอบโปรแกรม กว่าจะได้โปรแกรมระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี มา ต้องผ่านการลองผิดลองถูกทดสอบ และแก้ไขระบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์หลายครั้ง จึงจะได้ระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี มาครับ ทดสอบระยะเวลาในการแจ้งเตือนจากผู้ทดลองใช้จำนวน สิบ ครั้ง หนึ่ง ทดสอบด้วยกลิ่นแก๊สจากเตาหุงต้ม และกลิ่นจากไฟแช็ก ระยะเวลาในการแจ้งเตือนเมื่อมีแก๊สรั่ว หมายถึงระยะเวลานับตั้งแต่เริ่มทดสอบ โดยใช้กลิ่นแก๊สจากเตาหุงต้มจ่อบริเวณเซ็นเซอร์วัดปริมาณแก๊ส ใช้เวลาในการตรวจจับ สามสิบ วินาที จะมีเสียงแจ้งเตือนไฟกระพริบ และมีการส่งข้อความผ่านทางไลน์ในโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบต่อเนื่องจนกว่าจะหมดกลิ่นแก๊สครับ สอง ทดสอบด้วยควันไฟจากกำยาน ระยะเวลาในการแจ้งเตือนเมื่อมีควันไฟหมายถึง ระยะเวลานับตั้งแต่เริ่มจุดกำยาน ระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี ใช้เวลาในการตรวจจับควันไฟจากกำยาน ยี่สิบแปด วินาทีครับ จะมีเสียงแจ้งเตือนไฟกระพริบ และมีการส่งข้อความผ่านทางไลน์ในโทรศัพท์เคลื่อนที่จนกว่าจะหมดกลิ่นควันไฟครับ มีการทดสอบและติดตั้งระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี ที่โรงครัวโรงเรียน Sunsermwit เหตุเพราะเป็นพื้นที่ที่อันตรายที่สุด เพราะมีแก๊สหุงต้มจำนวนหลายถัง เป็นระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการตรวจสอบจดบันทึกทุกวัน เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพในการทำงานของระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี ผลสรุปผลได้ว่า ไม่มีข้อความแจ้งเตือนผ่านทางไลน์ของเจ้าของบ้าน ที่ติดตั้งระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี และไม่มีการแจ้งเตือนผ่านทางเสียงและไฟกระพริบ แสดงว่ายังไม่มีกลิ่นแก๊สรั่วครับ ต่อไปพวกผมจะมาทดลองการทำงานของระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี ครับ
ระบบฮาร์ดแวร์ของโครงงานสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า G ของโรงเรียน Sunsermwit ครับ โดยอุปกรณ์จะมีดังนี้ มี เอ็ม คิว สอง Sensor มี เอ็ม คิว สอง Sensor บอร์ดบอร์ดไมโครบิตที่เขียนโค้ดด้วย MakeCode บอร์ดขยายไมโครบิต รีเลย์ขนาด ควัน ช้ากว่า ส่วน Digital Output มีรายละเอียดมีรายละเอียดน้อยกว่า แต่จะตรวจจับกลิ่นควันไฟและกลิ่นแก๊สได้รวดเร็วครับ และพวกผมได้ไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ไฟไหม้ครับ ซึ่งเพลิงไหม้ ซึ่งเพลิงไหม้จะจะลุกได้เร็ว พวกผมจึงได้ใช้ขา ดี โอ ก็คือ Digital Output แทน Analog Output ครับ ซึ่ง Digital Output ผมจะเอาไปต่อพินสองด้านบนสุดก็คือสีเหลืองครับ และแกน และแกนที่เป็นขั้วลบเอ้ยแกนที่ ที่เป็นขั้วบวก ผมจะเอาไปต่อ <coughs> ผมจะเอาไปต่อ พินสองด้านล่างสุดสีดำ และ วี ซี ซี ที่เป็นขั้วลบ ผมจะเอาไปต่อ พินสองตรงกลางของสีแดงครับ และ บอร์ดขยะและบอร์ดและบอร์ดไมโครบิตที่เขียนโค้ดด้วยโปรแกรม MakeCode ก็จะเอาเสียบใส่กับ บอร์ดขยายไมโครบิตครับ และรีเลย์ครับ รีเลย์จะมีสามขา จะมีสามช่องครับ ซึ่งจะมีช่อง in แกะเอ้ย ซึ่งจะมีขา in แกน และ วี ซี ซี ครับ ซึ่งขา in ผมจะเอาไปต่อกับพินสิบสองด้านบนสุดสีเหลืองครับ และขาแกนผมจะเอาไปต่อพินสิบสอง ด้านล่างสุด สีดำครับ และ วี ซี ซี ผมจะเอาไปต่อพินสิบสองตรงกลางของ ของ สีแดงครับ ของพินสิบสองครับ ซึ่งช่องของรีเลย์ขนาด ห้า โวลต์จะมี normal open ก็คือ N O ก็คือจะเป็นวงจรเปิด แต่ถ้ามีเงื่อนไขมากระทำก็จะปล่อยไฟครับ และช่องคอมจะเป็นตัวกระจายไฟครับ และช่อง N O ก็คือและช่อง N C ก็คือ normal close ก็จะเป็นวงจรปิดแต่จะปล่อยไฟตลอดเวลา ผมจึงได้ใช้ normal open แทน normal close ครับ และซึ่ง normal ซึ่งช่อง normal open ผมจะใช้สายผู้เมียครับ ซึ่งหัวผู้จะเอาเสียบเข้ากับ normal open และหัวเมียจะเอาเสียบเข้ากับ ห้า โวลต์ของบอร์ดขยายครับ และรีเลย์และไซเรนขนาด สิบสอง โวลต์จะมีจะมีสองสายก็คือสายแกนกับสาย วี ซี ซี ครับ ซึ่งสาย วี ซี ซี ผมจะเอาไปต่อช่องคอมของรีเลย์ขนาด ห้า โวลต์เพื่อปล่อยไฟไปให้ไซเรนร้องเสียงดังไฟกระพริบครับ และแกนครับ ผมจะเอาไปต่อบอร์ดขยาย ช่องแกนครับ แล้วก็บอร์ดกรุ๊ป Wi-Fi แปดสองหก จะได้รับสัญญาณมาจากเราเตอร์ Wi-Fi ครับ ซึ่งถ้า เอ็ม คิว สอง Sensor ได้ตรวจจับกลิ่นควันไฟหรือกลิ่นแก๊ส ก็จะส่งก็จะส่งไปให้บอร์ดไมโครบิตและก็บอร์ดขยายครับ เพื่อบอร์ดไมโครบิตเพื่อให้บอร์ดไมโครบิตทำการคำนวณ และให้บอร์ดขยายไมโครบิตปล่อยไฟ ห้า โวลต์ไปไปไปที่ช่องของ normal open ซึ่งแล้วรีเลย์ ห้า โวลต์ก็จะปล่อยไฟไปให้ช่องคอมเพื่อปล่อยไฟไปให้รีเลย์ขนาด สิบสอง โวลต์ครับ และบอร์ดกรุ๊ป Wi-Fi แปดสองหก ก็จะได้รับสัญญาณมาจากเราเตอร์ Wi-Fi ซึ่งจะแจ้งเตือนให้ซึ่งจะแจ้งซึ่งจะแจ้งเตือนทางไลน์ในในกลุ่มหรือในไลน์ส่วนตัวครับ ต่อไปรัชนนท์จะพูดถึงเรื่องการเขียนโค้ดของระบบสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า จี ครับ
ผมจะมาพูดในส่วนของโค้ดและส่งข้อความแจ้งเตือนผ่านทางไลน์เมื่อเจอแก๊สครับ โดยลิงก์ลิงก์ทางตรงนี้นะครับ จะเป็นลิงก์ที่ได้มาจากการออกโทเค็นใน LINE Notify ครับ และจะมีข้อความแจ้งเตือนมาว่า smoke has come ครับ โดยตอนหนึ่งข้อความครับจะมี delay ถึงสอง สองร้อยมิลลิวินาทีครับ เพื่อให้ส่งข้อความได้ ไม่ติดกันครับ ต่อคำสั่งต่อไปครับ คือในส่วนของ on start ครับ ซึ่งจะทำงานร่วมกับบอร์ด Wi-Fi แปดสองหกหก ครับ ก็คือจะดูที่ pin ดูที่สาย อาร์ เอ็กซ์ และ ที เอ็กซ์ ครับ ซึ่งในโค้ดครับจะเขียน ที เอ็กซ์ เป็น pin หนึ่ง และ อาร์ เอ็กซ์ เป็น pin แปด ครับ แต่เมื่อต่อสายครับ เราจะต้องต่อสลับกันครับ ให้ ที เอ็กซ์ เป็น pin แปด และ อาร์ เอ็กซ์ เป็น pin หนึ่ง ครับ ตัวหน้าจอของบอร์ด micro:bit จะขึ้นรูปหัวใจ และส่งข้อความแจ้งเตือนผ่านทาง Line Notify ด้วยคำว่าไฟล์ครับ และต่อไปในส่วนของบล็อกคำสั่งฟังก์ชันครับ ในโปรแกรม MakeCode ครับ การเขียนบล็อกคำสั่งเป็นไปเอ่อการเขียนโค้ดหลาย ๆ อย่างเป็นไปได้ยากครับ เพราะเพราะฉะนั้นในส่วนของฟังก์ชันครับ จะทำงานรวมบล็อกคำสั่งหลาย ๆคำสั่งให้มาอยู่ในบล็อกเดียวครับ และตั้งชื่อเป็น Line Notify ครับ เพื่อที่จะให้แจ้งเตือนผ่านทาง ไลน์ ได้ครับ ต่อไปครับจะเป็นกิติพลมาพูดนะ
บริเวณ เอ็ม คิว สอง Sensor ให้ตรวจจับนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับ Line Modify ได้แจ้งเตือนให้กับกลุ่มเราแล้วนะครับ ถ้า เอ็ม คิว สอง Sensor ได้ตรวจ ถ้า เอ็ม คิว สอง Sensor ได้ตรวจจับกลิ่นควันไฟ กลิ่นแก๊ส บอร์ดไมโครบิตจากหน้าบึ้งก็จะกลายเป็นหน้ายิ้มครับ
ปิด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 แป๊บนึงปิดแป๊บนึง
ต่อไปนะครับ กิติพลจะสรุป จะสรุป จะอธิบาย จะพูดเรื่อง และเอกสารอ้างอิงครับ
สรุปและข้อเสนอแนะ การเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ ห้า G มีประสิทธิ
ก็บอกคณะกรรมการ
พวกผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
อ้าว